สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าจะมาวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์อะไรเหรอครับ ก็ พี่ๆน้องๆได้หลังไมค์หน้าไมค์หน้า Facebook ทุกอย่างถามมาจ่าครับจ่าได้เห็นคลิปไอ้ตำรวจจับทหารหรือเปล่า จ่าก็ไม่ได้รู้นะ เห็นปะพี่น้องคนไทย ความรู้รอบตัวจริงๆครับขนาดจ่าอยู่อเมริกายังแบบเหรอ <laughs> แต่พอประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงให้หลังจากก็เข้าไปอ่านข่าวก็ได้รับรู้ กับเรื่องคำถามที่พี่ๆน้องๆที่อยู่เมืองไทยถามจ่านะครับ แล้วจ่าก็เข้าไปดู แล้วก็มีความรู้สึกแบบ สิ่งที่จ่ากำลังจะพูดไปให้ทุกคนได้รับฟังนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไม มันถึงเกิดมาเป็นแบบนี้ ตำรวจผิด ทหารผิดใครผิดใครถูกไม่รู้แต่วันนี้จ่าเน้นความรู้สึก และถ้าจ่าอยู่ในกรณีนั้นจ่าจะทำอย่างไร ต้อง มาชมกันครับผม ร้อยตรีท่านนี้นะครับก็ได้ขับรถบนจ่าไม่รู้ว่าไฮเวย์หรือว่าขับบนถนนรถแล้วกันครับแล้วแกเพิ่งซื้อรถใหม่มานะครับรถใหม่แต่ไม่มีป้ายแดง ทางอเมริกาก็จะเป็นกระดาษที่เขาปริ้นออกมานะครับแล้วก็ใช้ใส่แทนทะเบียนรถแล้วรู้สึกว่าไอ้ป้ายทะเบียนนั้นจะหายไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่เขาก็ยังมีไอ้ที่เป็นแผ่นกระดาษแปะเข้าไปในรถอีกนะครับในข่าวที่จ่าอ่านมามีตำรวจที่เป็นเด็กนะครับที่ไม่ได้ไปฉีดสเปรย์หรือว่าแต่ว่าก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเขาบอกว่าเขาสุดท้ายมาตอนที่ไปขึ้นศาลเขาก็บอกว่าเขาเห็นนะสรุปมันก็เป็นไปในทางที่ดีสำหรับ ร้อยตรีท่านนี้นะครับว่าได้มีตำรวจท่านหนึ่งท่าน ในที่อยู่ในเหตุการณ์ในระหว่างตำรวจ2คนนะหนึ่งในนั้นได้บอกว่าใช่ฉันเห็นก็แปลว่าจริงแล้วร้อยตรีก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับกับการที่บอกว่าไม่มีทะเบียนนะเพราะว่า มันมีตำรวจ2ท่านนี้โดยการที่แปลคำเขียนหรือว่า report ออกไปในทางที่ดีสำหรับตำรวจเลยทำให้ทหารดูแย่แต่เดี๋ยวต้องมาเจาะลึกกันอีกทีครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ ตำรวจก็บอกว่าเฮ้ย ก็เลยเปิดไซเรนแล้วก็ตามอเมริกาแล้วเนี่ยถ้าเปิดไซเรนเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนก็จะจอดข้างทางเลยทันทีนะครับแต่มันจะมีบางกลุ่มหรือว่าบางท่านก็ถือว่าไม่ผิดเพราะว่าเขาไม่ปลอดภัยอย่างหนึ่งอย่างเช่นเฮ้ยจอดไฮเวย์แล้วถนนรถเยอะอะไรเงี้ยเขากลัวเขาก็อาจจะขับช้าๆแล้วก็ลง exit ไปแล้วก็ไปจอดปั๊มน้ำมันจ่าก็เห็นประจำนะครับก็จะมีคนกลุ่มนี้ บางคนก็จะจอดทันทีเลยนะเขาก็ทำตามตำรวจแต่ก็จะมีหลายๆท่านที่ทำอย่างกับที่เกิดในขึ้นในคลิปที่ จ่าเชื่อว่าพี่ๆน้องๆได้เห็นไปแล้ว แต่ทหารท่านนี้เขาเป็นคนลาติโนนะครับ หรือว่าคนฮิสแปนิชหรือแล้วก็เป็นคนดำผสมนะครับ เขาก็คง กลัวหรือว่าเกรงกลัวว่า เฮ้ยตำรวจมันช่วงนี้ยิ่งข่าวกระแสแรงว่าเฮ้ยตำรวจทำไม่ดีไม่ร้ายกับคนสีผิวอะไรประมาณนี้นะจ่าก็ไม่รู้นี่คือจ่าเดาเอาแต่ว่าโดยการที่สิ่งที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่ผ่านๆมา Black Lives Matter หรือว่าอะไรต่างก็แล้วแต่นี่ก็อาจทำให้ร้อยตรีท่านนี้ก็เลยบอกว่าตัดสินใจไม่จอดทันทีนะครับก็ขับรถแต่คิดดูครับพี่น้องแกขับไปแค่1นาที40วินาทีนะครับยังไม่ถึง2นาทีด้วยซ้ำโดยการที่ลงไปจอดที่ปั๊มน้ำมันแล้วมันมืดด้วยไงจ่าก็คิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่มากๆที่เขาทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าจอดในที่มืดก็ไม่ดีอันตรายทั้งตำรวจทั้งอันตรายทั้งคนที่ถูกจับด้วย ทหารท่านนี้แกก็ขับรถไปจอดปั๊มน้ำมันนะ แต่ช่วงเวลา1นาทีกับ40วิมันจะเชื่อว่า สำหรับที่เป็นคนตำรวจนะเขาก็คงแบบเฮ้ย อารมณ์ร้อน ทำไมคนนี้ไม่ทำตามคำสั่งฉันเปิดไซเรนให้คุณจอดหยุดแล้วแต่ทำไมคุณไม่จอดหยุด คุณเป็นมะเขืออะไรนะในหัวสมองอะไรเงี้ยจ่าก็คงคิดว่าเขาคงคิดแบบนั้นนะเด็กแล้วจ่าคิดว่าคนที่เป็นคน มันมีตำรวจคนหนึ่งอ้วนนะครับแล้วก็เหมือนมีเอาอายุแล้วแล้วก็มีตำรวจเด็กใหม่คือ ฟังจากน้ำเสียงเขาได้เขาก็เหมือนแบบตำรวจใหม่อะไรเงี้ยก็ทำตามหน้าที่ก็คงเป็นเด็กใหม่แล้วนะก็เด็กใหม่ก็อยากจะโชว์พาวอะไรประมาณเนี้ยนะจาก็คิดเดาๆเอาสุดท้ายมาเขาคงไปเรียก backup ก็เรียกรถตำรวจอีกคันหนึ่งก็คือคนที่คนอ้วนที่มีเรื่องนะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเขา สรุปก็จอดนะครับ สิ่งที่จอดจาก็เห็นว่า ร้อยตรีท่านนี้แกทำอีกอย่างหนึ่งที่ถูกต้องมันเป็นอะไรที่เรา ถูกฝึกมาอยู่แล้วเวลาเราไม่ต้องพูดถึงการเป็นทหารแล้วกันนะครับเราเป็นพลเรือนคนอเมริกันทุกคนก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยมือถือเปิด record กันไว้ไงเราไม่รู้ว่าเฮ้ยตำรวจจะมาไม้ไหนใช่ไหมครับ นะถ้าเราบริสุทธิ์ใจ ก็มันก็ไม่ผิดบางคนตำรวจเขาก็ฉุนไงว่าเฮ้ยคุณถ่ายรูปผมมาทำไม คุณจะถ่ายคลิปผมทำไมแต่จริงแล้ว พลเรือนหรือว่าคนอเมริกันก็ถ่ายรูปตำรวจได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณเป็นคนของประชาชนเพราะฉะนั้นทหารท่านนี้ทำก็ถือไม่ผิดนะครับแต่มันก็อาจจะจุดชนวนให้ตำรวจเขาอาจจะแบบ คุณถ่ายผมทำไมอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยถึงมาถึงเกิดเหตุ ที่เราจะเข้าไปประเด็นนี้ก็คือจะฟังได้เลยว่า ร้อยตรีท่านนี้ก็ถามว่าฉันทำอะไรผิด ฉันทำอะไรเหรอ ฉันทำอะไรผิด ในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจจริงแล้วเขาควรที่จะบอกนะครับว่าฉันหยุดคุณเพื่อเหตุผลนี้เหตุผลนี้แต่ดูเหมือนแล้วเขาก็จะไม่ค่อยพูดกันนะครับเพราะอยู่ดีๆเนี่ย เอาถามจริงๆนะพูดจริงๆนะ ผมเพิ่งจอดรถให้คุณเนี่ยแต่คุณคงโกรธไงคงแอบโกรธที่ผมไม่จอดทันทีเพราะ ผมสบายใจผมเพราะผมมาจอดตรงนี้มัน safe กว่าแต่ตำรวจคงไม่คิดแบบนั้นไงตำรวจคงคิดแบบว่าเฮ้ย ไม่ฟังข้าพเจ้าใช่ไหม ไม่ฟังฉันใช่ไหมได้ โอ้โห งัดปืนมาเลย เป็นผมผมก็ไม่ลง <laughs> ผมได้ทำแบบนี้อย่างเดียวนะครับเห็นได้เลยว่าตำรวจทหารท่านนี้ท่านแกก็ยื่นมือออกมาจากหน้าต่างนะครับโดยการที่ให้เห็นว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้มาสู้รบกับคุณนะแต่ฉันอยากจะรู้เท่านั้นว่า คุณหยุดฉันเพื่ออะไรเราก็เห็นกันในคลิปตามเนื้อผ้าเลยนะครับ แต่ตำรวจเขาคงฉุนไงคงฉุนไง นะคงฉุนตรงที่ว่าทำไมคุณไม่จอดตั้งแต่แรกนะอันนี้จ่าเดานะถ้าเดาผิดจ่าขออภัย แล้วคราวนี้ตำรวจเด็กนะครับจะเห็นได้เลยในคลิปตำรวจเด็กก็พูดบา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 ขั้นตอนอะไรทำตามภารกิจอะไรของเขานะโปรโตคอลของเขาทำตามไป แต่ทหารก็ยังพูดเหมือนเดิมว่า ฉันทำอะไรผิด แล้วก็พูดกันไปพูดกันมาอะไรเงี้ยแต่ตำรวจคือ ทหารจะกวนไหมจ่าก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์กวนๆ ประมาณสัก 5% แล้วกันหรือ 10% อะแต่มันก็เป็นสิทธิของเขาไม่ว่าคุณจะเป็นทหารหรือ พลเรือนของคนอเมริกันคุณก็ต้องมีสิทธิ์ที่อยากจะรู้ว่า ผมทำอะไรผิดผมยังไม่ทันพูดอะไรกับคุณคุณดึงปืนมาใส่ผมแล้ว เป็นผมผมก็ฉุนเหมือนกัน นะสักพักหนึ่งก็ตำรวจอ้วนๆตุ้มๆตุยๆนะครับก็ ยื่นมาเลย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะ เข้าใจทหารท่านนั้นเลยนะครับว่า ฉันปกป้องอเมริกา ฉัน ต้องเจอแบบนี้ด้วยเหรอ ทั้งๆที่แบบคุยกันแบบสันติมากๆแต่คุณดึงปืนใส่ผมเลย แต่ผมแบบ คือทหารท่านนี้ใจเย็นมากนะครับ ก็ถามจริงๆก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมทำอะไรผิดมากมายขนาดไหนทำไมคุณถึงดึงปืนใส่ผม เป็นผมผมก็ไม่ออกรถ ผมก็เลยทหารอีกอ้วนนะก็บอกว่า โอ้ฉันก็เป็นทหารผ่านศึกเหมือนกันแล้วไงอ่ะคุณก็ต้องทำตามสิอะไรประมาณนี้นะคือผมเข้าใจเลยว่าผมเคยเจอเหมือนกันแหละนะแต่ผมอยากมาเล่าประสบการณ์ผมเล่ายังไงเพราะว่า มันแล้วแต่ก็ตำรวจท่านนี้ก็คงอยากจะโชว์พาวนะครับ โชว์พาวทั้งที่ก็คงฉุนอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยและคงอยากจะข่มด้วยนะเพราะว่าทำไมจ่าถึงพูดแบบนี้ได้เพราะว่าหลังจาก incident หรือว่าหลังจากเหตุการณ์เนี้ยทำมาเป็นพูดเนียนๆนะเนียนแบบไหนเดี๋ยวต้องตามกันมาอีกรอบนึง สรุปตำรวจก็ คงแบบ ทำไมคุณไม่ทำตามฉันอะไรเงี้ยคงแบบอารมณ์ร้อนแล้วก็คงไม่พอใจอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นสิทธิของทหารท่านนั้นแล้วก็พลเรือนที่เป็นอยู่นะครับ ตำรวจก็คงไม่พอใจอะไรเงี้ย เก็บปืน pepper spray ฉีด คือในกรณีนั้นนะ คือทำได้อย่างเดียวอะถ้าเป็นทหารนะ คือแสบตาโคตรๆอะถ้าคุณจะทำอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ คุณตายแน่วินาทีนั้นไอ้ตำรวจเข้าข่ายเขาเลยแหละ เอาฉันไม่รู้นี่เขาจะอาจเอามือคว้าปืนในนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ผมยิงแม่งเลย นะ แต่ทหารท่านนั้นเขารู้ไงมีสติ คือแบบ ของขึ้น โคตรๆอะแต่คือทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณเอามือถอด seat belt หรือว่าเอามือ จบแน่ครับทหารคนนั้นจบแน่ๆ เขาเลยรู้ว่า อย่าเอามือลง มันควรได้เหรอ แต่ก็แล้วแต่นะเขาตำรวจเขาอาจจะถูกฝึกมาตั้งที่ต้องแบบสถานการณ์นี้ต้องทำแบบนี้แบบนี้นะแต่มันคงจะไม่เพราะเขาถูกไล่ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นจ๋าก็คิดว่ามันไม่ควรที่จะเกิดแบบนี้เพราะว่าตำรวจถูกไล่ออกนะ สุดท้ายมาก็โดน pepper spray โอ้โหมันคงร้อนของเขานะแล้วเขาก็พูดไม่ได้แล้วไอ้อ้วนก็จะถามเหลือเกิน <laughs> ตำรวจทหารก็ คือเข้าใจความรู้สึกเลย มัน สุดท้ายมาก็ต้องยอมนะก็ต้องทำตามที่คุณตำรวจเขาต้องการนะครับสุดท้ายมาก็พยายามเปิดประตู แต่ทหารคนนั้นก็ยังมีสติอยู่ เขาก็พูดเหมือนแบบทำนองว่าฉันออกไปไม่ได้เพราะว่ามันมี seat belt ถ้าตำรวจคนนั้นถ้าทหารคนนั้นแบบ ไม่ได้ขออนุญาตก่อนนะแล้วเลื่อนมือไปนะแล้วปลด seat belt นะ โดนยิงอีกแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นตำรวจทหารท่านนั้นก็เลยบอกว่า ออกไม่ได้ ตอนแรกถามให้ปลดให้ฉันหน่อยได้ไหม ตำรวจแม่งก็บอกไม่ปลดเอ้า แล้วมึงจะให้กูออกจากที่นั่งรถได้อย่างไรใช่ไหมครับสุดท้ายมา ทหารก็โอเคโอเค แต่ในใจเขาคงแบบ ควบคุมอารมณ์แบบสุดๆอ่ะ คือแบบมันขายหน้ามันทั้งแบบทั้งเกียรติยศที่แบบออกไปสู้รบทำเพื่อประเทศชาติแต่สุดท้ายมา ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดหรือว่าทำอะไรผิดที่เล็กน้อยแต่มันทำเกินมาก กว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ขออนุญาตปลด seat belt พอปลด seat belt ก็ออก โอ้โห ตรงนี้ peak สุดๆ peak สุดๆ ตรงที่ว่า ตำรวจนั้นดัน นะแล้วก็เตะเข่าเขาแบบพยายามให้ล้มลงนะ แล้วก็พยายามจะให้เขาคุกเข่าแล้วก็เอากุญแจมือใส่อยู่ แต่สุดท้ายมาเราเห็นได้ว่ามันปิดกล้อง แต่ก่อนจะปิดกล้อง มันมากับเสียงร้องไห้ ร้องไห้ ร้องไห้ที่ไม่ได้เศร้าใจอะ ร้องไห้แบบลูกผู้ชายที่เจ็บปวด ที่อยากจะชกหน้าที่อยากจะทำอะไรที่อีกเยอะอีกมากมาย แต่รู้ว่าถ้าทำ โดนยิงแน่ๆ ได้ยินเสียงร้องไห้ของเขา รู้เลยว่า ต้องทำตาม ครับ นั่นก็เป็น เรื่องที่เกิดขึ้นมา จากต้นจนถึงปลายเลยนะครับ ก็ สุดท้ายมา ช่วงนั้นเขาก็ปิดกล้องไปแล้ว แล้วก็มาเปิดกล้องอีกที ก็ดูเหมือนว่า ตำรวจยังมีหน้ามาขู่เขาอีกอะพูดในทำนองนี้ว่าpolice chief เขาไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย ถ้ามันบานปลายแล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณเอา อนาคตในทหารคุณจบแน่ๆอะไรเงี้ยพูดทำเป็นขู่อ่ะ คุณจะเอาไงนะคุณจะให้ผมเขียนตั๋วให้คุณหรือเปล่าโอ้โหเขียนตั๋วมาให้ผมเลยดีกว่ามั้งถ้าทำอย่างนี้ ผมไม่ขึ้นศาลเจอคุณแน่ นะแต่ก็ ร้อยตรีท่านนั้นก็แบบยังสุขุมยังเย็นยังทุกอย่างอยู่ นะแล้วก็ สรุปแล้ว ตำรวจท่านนั้นก็ไม่ได้เขียนตั๋วนะครับเพราะว่า เรารู้แง่อยู่แล้วแต่เรารู้ทุกอย่างแล้วเรามีกล้องเรามีรูปภาพเรามีทุกอย่าง อย่างที่เราเห็นที่สิ่งที่เกิดขึ้น โอ้มันมีอีกตอนหนึ่งด้วยครับ แบบตอนเปิดประตูอ่ะไอ้ตำรวจแบบกลางมากๆโอ้ ยูยศอะไรอะไรเงี้ยคือแบบจะทำแบบข่มเขาอ่ะรู้เลยอ่ะเพราะมันถามเป็นยศแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนจ่าหรือว่าพลทหารอะไรประมาณเนี้ย พอเขาตอบไปว่า lieutenant นะร้อยตรีเหวอดิ เหวอดิแต่มันต้องใช่ด้วยเหรอ แล้วถ้าเกิดพลทหารของผมไปแล้วคุณทำแบบนั้นอ่ะโหคุณไม่ข่มเขาแย่เลยเหรอ ตำรวจ ทำอะไรกันอยู่ แต่อย่างที่ว่าครับ ตำรวจดีก็มีตำรวจแย่ก็มีทหารแย่ก็มี ทหารดีก็มีครับก็ เหตุการณ์นี้ มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับทหารหรือพลเรือนด้วยแหละครับ แต่ก็เข้าใจอีกด้านอีกมุมหนึ่งก็แบบตำรวจเขาคงพยายามปกป้องตัวของเขาถ้าเขาเกิดคิดว่า มันอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเขา แต่จริงแล้วมันจะจบกันง่ายกว่านี้ถ้า ทุกคนใจเย็นลงทั้งตำรวจทั้งทหารนะ แต่จ่าก็คิดว่าทหารคนท่านนี้ก็คือเย็นโคตรๆแล้วอะ <laughs> แต่ถ้าตำรวจคนนี้เย็นลงอีกหน่อยจ่าก็คิดว่ามันคงไม่เกิดคลิปแบบนี้แน่ๆนะครับ ผิดไหม ก็ทหารคงคิดว่าเขาไม่ผิดเพราะว่ามันก็มีอะไรครบทุกอย่าง ในตำรวจที่เขียนรายงานก็มีพูดไปในทำนองว่า ติดฟิล์มรถดำเหลือเกินมองอะไรไม่เห็นอย่างงู้นอย่างเงี้ยเข้าใจมันมืดด้วยอ่ะ นะมืดด้วย แล้วจ่าว่านะถ้าตำรวจ บอกว่ารถคันนี้ขับไปประมาณ10นาทีไม่จอดไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ขับเร็วเหมือนจะขับหนีอะไรเงี้ยอันนั้นก็เข้าใจอยู่นะแต่ถ้าเขาขับช้า ขับไปไม่ถึง2นาที เพื่อความสบายใจของเขาเพื่อไม่อยากให้ตำรวจไปอยู่ในอันตรายถ้าจอดกลางทางอะไรประมาณเนี้ย ตำรวจใจเย็นสักหน่อยนะลองถามเขาเฮ้ยทำไมยูไม่หยุดตั้งแต่แรกลองฟังเหตุผลจ่าก็คิดว่า คลิป สิ่งที่พี่น้องทุกท่านได้เห็น คงไม่เกิดขึ้น ตำรวจท่านนี้ก็คงไม่โดนไล่ออก และสิ่งที่น่าอายที่สุดก็คือว่า ทหารท่านนี้นะครับ สู้ตำรวจ1 ล้านดอลลาร์ ก็30หรือเปล่า เอ้ย1 ล้านดอลลาร์ก็30ล้านอ่ะ จ่าเชื่อว่าเขาคงได้แน่ๆ30ล้าน ครับผม จ่าก็มาเล่ามาบอกแค่นี้นะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร จ่าแปะคลิปไว้ใน Facebook ถ้าใครอยากไปดูคลิปเต็มกับเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นและบวกกับสิ่งที่จ่าได้อธิบายไป ทุกท่านจะถึงบางอ้อเองนะครับ หวังว่าในอนาคตคงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก โดยการที่พูดใจเย็นลงถามกันดีๆ โอเคปกป้องตัวเองหน่อยเพราะเราไม่รู้ว่า รถในคันนั้นจะมีอะไรจะมีผู้ร้ายมีผู้ไม่ประสงค์ดีแต่ถ้าตำรวจใจเย็นลง ถามในสิ่งที่ควรถาม จริงนะถ้าเหตุการณ์นั้นตำรวจถามว่า ไม่ต้องดึงปืนก่อนนะ คุณทำไมคุณไม่จอดตั้งแต่แรกแล้วลองฟังคำตอบเขาดูสิ ก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับตัวผมและตัวคุณ คลิปที่เราเห็น 2-3 วันมานี้ เราคงอาจจะไม่เห็น ตำรวจท่านนี้ ก็คงจะได้ทำงานเป็นตำรวจปกป้อง หมู่บ้านเขาหรือว่าเมืองเมืองเขาต่อไป แต่วันนี้ สองสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว จ่าขอฝากไว้ตรงนี้นะครับทุกท่านครับใจเย็นลงครับ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ ลองใจเย็นลง มันอาจจะช่วยสถานการณ์ จากแย่ หรืออาจจะไม่แย่ ให้มันดีขึ้นหรือไม่แย่ไปกว่าเดิม วันนี้จ่าไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับผม